สียเวลา
ไปเมไปแม่
ไปปิดนะดูไปปิดนะ
แม่หนูขอแกะนะ แม่หนูอยากแกะ
สุดตายแต่พอ เอาไปแกงอยู่บนนอนมาพี่
เย้ อ้าว
กล้องกันถือขึ้นมาเกสทางขยะเดินเด็ก หกเจ็ด
หนูเอาอันนี้จ้าเอาไป ของพ่อ ของหนู ขอแกะก่อนสิ
เอาไปเก็บไปเก็บมันหกของ มันเห็นยังไงนี่
ไม่มีใครอยากเป็นเจ้าบ่
ฮะ
ไม่มีใครอยากเป็นเจ้าบ่
นี่อันนี้ จะเบิดนี่โอเค
เดี๋ยวเตะเด้ ใครก็ให้ก็ได้เด้
เอา
บ่เสียปานใด
แกะอีกไหม
จ้าเจ๊หมามันอยู่มือ
เปิดดู
บอกใคร
บอกใคร
นี่แหละบอกตัวเอง
โอเคดีมาก น่าไง
โอ้ เด็กตามจ้ะ
ต่ำสามห้าใบเต็งสามห้าใบ
เต็งยัง
เต็งต่ำหรือเต็งสาม
ตามสาม
เต็งสามมันก็สามกันแหละมันมีเม็ดเดียว
อืม
เต็งสามหาใบ
จ้ะ
แต่สบาย
ต่ำสามหาไป
ต่ำสามอีกห้าใบ
เอาไปเก็บมาเอามากินนะคะ 2 4 8 10 9 10
หายไป
เอาไหม
เอา
อ่า ยินเสียงแกรกแกรก
มามามา
เข้าหูบอก
เฮ้ยเบิ่งนมดู กี่
ไม่เกิด
อืม
ฝนมาใส่
ตาเนี่ย
เป็นมุกกะลานก็ไปกินคนขึ้นมาก็ค้นลงไปเลย แกแม่มันจะทำขยะเป็นยัง
อ่า ที่เป็นแต่ยูแท้วะ
มันนอนมันเก็บไป
54กับ42ซ้ำนี่ล่ะบ่ยากหรอก เบิ่งเด้อเจ๊
เยอะ
ไม่ไปนอน
เปิดได้อเจ๊ สี่
สี
สี่
่
สองฮะ
สองโว้ ยได้แต่ต่ำสี่บาทนี้
มาแล้วสี่เป็นตะยูได้ยินเสียงยังวะ
ได้ต่ำสี่กับเต็งต่ำ
สิโยนใส่ปากนี่ ปากยังบ่ปาก
ป้าเต็งสี่คือมันหนาแท้
ยังดื้ออยู่
เต็งต่ำเต็งกิน
มันสิมาให้อีก
เต็งต่ำ
5,000 บาท
หนึ่งสองสามสี่ห้า
น้ำมันจะไปไหน
สี่ห้า20
จมยังไงเจ๊
8 9 10 8ของผู้ใด
ตรงนี้ค่ะ
19 20อ่ะ
ขอบคุณครบแล้ว
3,000 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีนะสี่อย่างแค่สองเม็ดสี่สี่สี่แล้วตาย
อ่ะ 8 9 10เหลืออีกมือหนึ่ง ไป
โอเคเสียงเขาหูเขาว่า
ได้อาบน้ำ
แล้ว มึงไปไหนไปนอนดีๆเลย สิเมื่อยแต่กูเก็บสิ บ่าวมึงบ่ฟัง
อืมสวบรถ ปึ๊บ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  ใส่ยังดีวะ
ไป
เต็งห้า ห้าสอง ห้าสองห้าสาม หกสูงเท่าไหร่หกสูงอ่ะ
ก็เอาไป
เก้าใบใส่ตำสามเลย
7 8 9 พัน
ใส่ตำสาม สาม สี่สามบ่โอ้มีสามบ่ อันตราย เอาตัวนี้หกสี่ เบิ่งเด้อ ห้าสามสองบ่ คันห้าสามสองในยาได้จังมือ เอียวกับหก
เอียวหกเอียว
สาม
นั่นบ่อยว่าตอด
นั่นถึกตำสาม
ตดสามอีโอยังวะ
ไม่ถูกเลยตัวเนี่ย
กิน กิน 9 3 27 7 8 9 10 11 2 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27
เป็นแบบนี้ซีใช่ปะตาเนี่ย
แดง
อืม
พันเจ็ด
สองสามพันเนี่ยแต่ว่า
เออ
เต็งซีกันการมี สี่สอง สี่สองสี่สาม เออสี่สี่
ร้านบอกสิได้ยินบ่ ยาย
ห้าสอง สามใบ อันนี้ห้าใบเด้อสามสอง
โอ้ย
หายไปไหน
ดูขายลูก
ดูแม่ดูลูก
ดูลูกหรือดูยาย
อ่ะเบิ่งนะ
เสียงมันจะเข้าโทรศัพท์
สอง หก โอ้ยสวยแล
ห่วย้
วบ่มีจักโต
นี่อย่างวะ
สองหก ขันซีมากก็ยังจะได้รุ่นอยู่ เสียงยังว่าเสียงอย่าง เอี่ยวกับสามตอนแล้ว อ่ะแรกเบิ่ง500เป็นไร สามเอี่ยว หกสามกัน หกสามเอี่ยวหรือเปล่า
พอแล้ววะ
อืม
จะออกสี่อ่ะ
ไม่ครบ เปิด
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วสามกับเอียว
นะ
เฮ้ยกินเจ้าของ
แล้ว สามกับเอียวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้ตำสามตำเอี่ยว กินเงินเจ้าของบอก
อืมเดี๋ยวจะขอ ตามซ้ำตามเอี่ยวพี่อะไรห้าใบ
ห้าใบยาห้าใบ
ก็ห้าใบ สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อละห้าสองสามสี่ห้า ตาม
ได้เก่าติ
หืม
มันก็ได้เก่าเนาะ มาหกใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก งั้นเจ้า11,000 สามห้า15 25,000 สองสี่หกแปดสิบ25,000 35,000
35,000
35,000 หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ21,000ไป
ไปเอาเยอะเลย
ตามเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15
62 64 62 64
อันนี้เขาเห็นแบบท่องหมวนแต่เขาก็เอาไปถอดมั้งเนาะ
อืมใช่มันคนละอันกัน
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 0 5 3 6 5วิ่งหกอย่างเดียว
ห้าใบ
วิ่งหก มาผ่าปากเต็งตำเลย
เต็งหยังเต็ง6,000บ่หั่นน่ะ
เต็ง6,000ก็ได้เงิน6,000เนาะ เต็งต่ำก็ได้5,000ทั้งหมดผ่าปากเต็งต่ำ
ได้เล่นอยู่หันละ
เบิดได้แน่เจ๊
ทั้งเบิดบอนใด
ยกเว้นตัวนี้นะ
เยาะยกเว้นนี่
เออให้มันอยู่จั่งซี้เลย
อืม
ข้าปากเต็งตั้งแม่นบ่เจ๊ อยู่จั่งซี้เลย ตัวนี้เอาไว้ให้เจ้ามือกิน ว่าเปิดจังไดก็มีหกกับสี่ล่ะ
ตัวไปจะมือใจ
กิน
สาม
สาม
เรียบร้อย 11
หกสามสอง
อ้าว
11
อันนี้อยู่คือเก่านี่เจ้ามือจ่ายเห็นบ่โอ้ยเจ้ามือ
ก็ถูกซ้
เสียเต็งหกก็ติ6 3ก็เสียติ
63ถือ
เอามันอยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าอันนี้ก็อยู่คือเก่า
อันนี้4,000เอาไปก่อนนะเจ๊เนาะ
นี่เสีย4,000เจ๊เสีย5,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3,000 1 2 3 4 เอา4,000
เรียบร้อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จ่ายหลายแท้เอารวมผุนเลยก็ได้10,000พอดี
ก็ต้องจ่ายเท่ากันมัน
9 10
ฉันต้องจ่ายเท่ากับแม่นะ
8 9 10ไป
11 12ไปสองใบ
63กับ62เนาะ
คือว่า
เต็งหกวะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 10
20,000 โอเค
11พะนะ
เห็น3กับ2น่ะย่างมาเสือกมาเป็น6อยู่
เสือกเลยเหรอ
ไปก็เอาว่าละไปก็เอาใจใส่ให้เจ้าอยู่ได้เจมันบ่ออก
เสือกก็เป็น6เสืออยู่
คันออกข้างนั้นเจ้ามือก็สิ ได้แน่จักหน่อยเนาะ
สามเอียว สอง
อายุมันบ่ออก6 6 2
สาม 6 3กัน
ไม่หลับไม่นอน หัวนี่พูดได้ใจดี
เราไปจากบ้านคันเด็กหน่อยบอกแต่ยังแต่บ่ได้บอกนะ
หกสูงเต็งหกมา
เดี๋ยวสิบอกนะ
หกสูง10ใบเต็งหกห้าใบ
เอาไปเจ๊
เอาทั้งหมดใส่4 5 6นี่นะนอกเรือจากตัวนี้นอกเรือจากใบดอย4 5 6เรือใส่6สูงเต็ง6
ได้เล่นคือเก่าอยู่จังสิละเจ้า
มันใส่แล้ว นี่คือ
อยู่จังสิละ
แทงไปถือคะแนนนะ
เปิดขึ้นมาเห็นสามกับเอียวละ อยู่จังสิเลยเด้อตัวนี้ก็ปล่อย
เออ เที่ยงหกหกสูงเต็งหก
ตัวนี้เอาปะเนี่ย
เอาเบิร์ด
เอาเบิดนอกจากใบดอย
เอาเบิดเนาะเอาแกะไว้หน่อยเนาะมึงเด้อ
6
หก
5 5ไป
โอ้
งานเป็นไงหกสูง
ย 6 5 5
จะกินไหมเนี่ย
เต็งหก
เปิดเทนหกกับเบิร์ดซิดแล้วค่อย
หกสูง10ใบเต็งหกห้าพัน
นี่เต็งหกอ่ะนับซะในเต็งหกเลย
15ใบ10 ใบแล้วมั้ง
15,000 15,000เอาไปใส่ยังก่อนเจ๊
สี่ห้าหกหกสูง
4 5 6 6สูงเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 2 3 4 5 16
นับเบิ่งดูถึง 20,000 วะ
16ใบ
ใบ16ใบ
16,000กับ16,000โอเคเนาะ
อะไร16,000 ได้แค่16,000 เองดิ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิเอายังไร
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แข่งแบบมันไส้อันเนี่ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000 32,000หนึ่งสองเอา 32,000
โอเค ทำนี้ก็เอาได้เนาะ
เต็งหก หมื่นคือกัน
16,000
แม่นบ่16,000 คือกันแม่นบ่
ก็สิแม่นตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊ต้องเป็นคนนับได้อะไรเฮ้ย
ฮะ
11 12 สามสี่
ได้นับได้อะไร
16
สิบห้า16 7 18 19 20 21 22 23 4 25 26 7 18 19 30 31 32ไป
มีใครเต็ง 11 ใบด้วยเหรอ
โอเค
ไอ้หกเต็งหก5,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า
5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเต็ง
พี่เต็งหกไว้เปล่า
เต็ง <laughs> เออหรือนับพี่เต็งหกไว้
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เธอเต็งหกเหรอ
เต็งหก 5,000
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบไป
จ้า
หกสูงหก
ขอบคุณครับ
อุ้ย
เอาคือไปสั่น ลอยเหรอยังไง
บ่มีดอกสิ
ลอยหรือว่ายังไง
มันตะวัดก็คือ
เธอแขนลอยเลย
เขียนรอยได้เงิน เสียอายุสักหน่อย เขาเรียกว่าบันทึกจังหวะ
อืม ถึงเอียวให้เก๋ยักษ์กันนะ เจ๊
ยากอยู่เลยภาษาภาษา
เต็งเอียวตัวหกเอียว
เหมือนล่องป้าปิ่นนะปิ่นลัง จักไปสิโลกน้ำเพิ่น
จือไว้มันเป็นใบแดงของฉัน เดี๋ยวเขาสิมาเอาไป
ไอ้ไผ่โลกน้ำนะไม่แข็งแรง
เต็งยาว เต็งสามไปเลย หนึ่งหนึ่งโอ้ยอันนี้บ่เอาเลยเนาะ หนึ่งสองแค่นี้ละ เอามาใส่สามต่ำ
โอเค
สามต่ำแม่นบ่ อ๋อเต็งสามสิมีหัวสองอยู่บ่ เต็งสามได้มาเต็งต่ำ เจ๊เอาตัวนี้บ่
อืมกับอันนี้อยู่ต่ำอันนี้ด้วยเอออยู่สาม
นี่บ่ นี่บ่
ใส่สี่ต่ำก่อน
ต่ำ
สามสี่
5,000 อันนี้6,000อันนี้5,000นะเจ๊อยู่สามต่ำเนี่ยเนาะ
อืม
เอาสิข่อยเอาหนึ่งสองสามบัดนี้มาอยู่เอียวเดียว
อืม
หนึ่งสองสามเด้ออยู่เอียวเดียวเด้อ
หก
หกเอียวสาม
โอ้ เออโอ้ย
เอาละอันนี้อยู่เอียวเดียว
เดี๋ยวเดียวก็เอาไปเลย
นี่
อันเต็ง
ได้
นี่
เต็ง
สามต่ำ
นี่ เอาละของข่อยถือเบิดละเจ๊เจ้า
เต็งอันนั้นเจ้าก็เอาไปเลยเต็งสามเต็งเดียว
ตัวถกเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พออยู่สามต่ำ
15
เดี๋ยวของฟ้าของมันเลยตัวนี้ว่าเพิ่นเอาเต็งเอียวไปเต็งสามข่อยเต็งสามมาเต็งต่ำกะต่ำข่อยได้ตัวนี้ คนละหนึ่งสองสามสี่ห้าคนละอันละบ่ต้องผสมกัน ของไผของมัน
ไอติงหนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่น
ไปอาบน้ำไปไหมไปเตรียมอาบน้ำก่อนไป
สองหมื่น หนึ่ง
เร็ว
นี่หยัง
อะไรน่ะ
เอาตามเอียว
มาจะวีมาวีผมหน่อยไปอาบน้ำแปรงฟัน
ภาษีนับเงินที่ข่อยจ่ายเจ้าไหม ของเจ้านี่
อ๋อ
เป็น20,000 แล้วเนี่ย
ไปวีมา
นึกว่าสิจ่ายเทื่อละ
จ่ายเจ้า 20,000 บอ
อัน
สี่ห้า
ไปซั่น
ได้ยินบ่บอกเขาใส่บอกเพิ่น
หนึ่งสอง
เลี้ยงใจอยู่นี่
สี่อันนี้2,000
อันหมายถึงยังไง
ตามเอียวตามเอียวหนึ่งสองสามสี่
ไม่โกรธ
เจ้านับรวมเบิดเลย
อันนี้มันย่อยนะหนึ่งสองสาม
อันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
30,000
เออเออนับให้เบิดเลย
34,000 น่าจ่ายไปแล้วนะ
อืม
เออ
34,000
แม่น
โอเครู้เรื่องซ้ำนั่นล่ะ ข่อยบ่เข้าใจนำเจ้าเจ้าก็สมไปผสมมา
มันย่อยเมื่อกี้ไงมันย่อยแปดใบนะสี่
เอามา
เออก็นับรายละเอียดออกมาเลยมันทั้งหมดเท่าไหร่คันเจ้าสินับของข่อยเทื่อเดียวอะ
ใบ อันนี้4,000 ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 10,000หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
มามามา
หก
ไปอาบน้ำไปพาคุณนุ่งเขาห้องน้ำนำบ่
หก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ลืม เตรียมตัวได้แล้ว
หัวกับบริสารสิไปแต่งอะไรนี่
เอากระสาตัวเนาะสาเอากระเป๋า
ห้าหก
มันต้องซาได้จังไป
พัดลม
เก้าสิบอ่ะ
สิไปอาบได้ไปเขาก็แต่งให้อยู่
เต็งต่ำ
เขาสิไปอาบน้ำให้อยู่หันเป็นผู้ใดบ่ได้ต้องซาแม่
เต็งต่ำผู้ใด
เต็กสามของสันนี่แหละเพิ่นเอาไปเต็กตำ
อันนี้ของผู้ใดแนมีบ่
มีห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่จะไปอาบน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 11ใบ
อย่าเพิ่งอาบด้วยแม่ซักผมอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม
ข่อยบ่ได้อิหยังตินี่
นี่เดี๋ยวตามสามเจ้า ทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ย เจ้าจ่ายตัวนี้มา 36,000
สิบเอ็ดใบ หนึ่งหาพันนะหนึ่งหกพันอ่ะดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้1,000ใจไปแล้ว
อันนั้น เดี๋ยว หักออก
อันนี้ เหลืออีกหมื่นหนึ่งหนึ่งสอง สาม
เจ้าก็ไม่ค่อย 30,000
สี่ 4,000
36,000
สี่
เจ้
ห้าหกเจ็ดแปด
เอาจังเอาติว่า
แปดพัน
เอาใจมันเดี๋ยวก่อน
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา6,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10
36,000แล้ว
คน